นี่คือ ASUS TUF Gaming A16 ที่ใส่ CPU จากทาง AMD Ryzen AI 9 HX 370 และการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4060 มาให้ ใครอยากรู้ว่าเล่นเกมดีแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบอสเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับตัวแรงตัวล่าสุดของทาง ASUS อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับว่าตัวนี้ใส่ CPU AMD มาให้แล้วเป็น gen ใหม่ล่าสุด ซึ่ง AMD gen ใหม่ครับจะยัดความเป็น AI เข้ามา จะมี Neural Engine เข้ามาให้ทำให้ประมวลผล AI ได้ดีขึ้น ซึ่งตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าสามารถประมวลผล AI ได้ถึง 314 teraflop สำหรับใครที่จะเอาไปใช้ AI ครับตัวนี้ก็ค่อนข้างแรงเลย สามารถใช้ได้ทั้ง CPU และ GPU มาดูรายละเอียดของ CPU กันหน่อยดีกว่าสำหรับ CPU AMD Ryzen AI 9 HX 370 ตัวนี้ครับ จะมี core มาให้ 12 core 24 thread base clock จะอยู่ที่ 2.0 GHz แต่ถ้าเป็น boost clock เนี่ยจะสูงถึง 5.1 GHz LCACHE ครับให้มาถึง 36 เมกกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าตัวนี้มี AMD XDNA หรือก็คือ Neural Engine ครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่าความแรงของตัวนี้จะอยู่ที่ 50 teraflop จากที่เราเอาไป test ด้วย Cinebench R23 คะแนน multi-core ครับจะอยู่ที่ 23,709 คะแนน single core ครับ 2,008 คะแนนสำหรับคะแนน single core ครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างแรง มาแตะถึง 2,000 ได้ผมถือว่าโอเคแล้ว ส่วน Cinebench 2024 ครับ multi-core จะอยู่ที่ 1,179 คะแนน ส่วน single core ครับจะอยู่ที่ 115 คะแนน อย่างที่บอกไปครับว่า gen เนี้ย single core ค่อนข้างจะทำได้ดีนะ แรงผิดหูผิดตามาก ต่อไปครับไปดู Geekbench AI กันบ้างดีกว่าสำหรับซิงเกิลครับจะได้อยู่ที่ 2,693 คะแนน Half ครับจะอยู่ที่ 1,408 คะแนน Quad ครับจะอยู่ที่ 4,270 คะแนน ประมาณนี้ครับสำหรับผล test ของ CPU นะ ต่อไปไปดูการ์ดจอกันบ้างดีกว่าสำหรับตัวการ์ดจอครับจะมาพร้อมกับ NVIDIA GeForce RTX 4060 มีแรม GDDR6 มาให้8 GB ด้วยกัน รองรับหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น DLSS 3.5 Ray Tracing Frame Generation NVIDIA Advanced Optimus ก็รองรับหมดครับและการ์ดจอตัวนี้ครับเป็นการ์ดจอที่กินพลังงานอยู่ที่ 140 วัตต์ Max TDP สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสูงสุดของซีรีส์ 4060 ในแล็ปท็อปแล้ว และแน่นอนครับด้วยความที่ตัวนี้มี Tensor Core หรือว่า Core ที่เอาไว้ประมวลผล AI ใครที่เอาไปทำ AI ครับสามารถใช้ตัวนี้ในการ train AI ได้เลย ผมลอง test ด้วย 3D Mark Fire Strike ครับจะได้คะแนนอยู่ที่ 24,182 Time Spy ครับจะได้อยู่ที่ 1944 Night Raid จะอยู่ที่ 1753 คะแนน ต่อไปครับไปดูการเล่นเกมกันมาดีกว่า เกมแรกครับไปที่ Wukong ปรับ DLSS อยู่ที่ 80% เปิด Ray Tracing Very High Preset ครับผมปรับเป็น Very High นะ Frame Generation On เล่นอยู่บนความละเอียด Full HD Frame Rate ครับจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 70-90 เฟรม เกมต่อไปครับ Hogwarts Legacy ปรับเป็น DLSS Quality Ray Tracing ปรับเป็น Ultra Preset ครับปรับเป็น Ultra เหมือนกัน Frame Generation On เล่นบนความละเอียด 1080p Frame Rate จะวิ่งอยู่ที่ 60-75 เฟรมครับ ต่อไปครับไปดูที่ Cyberpunk 2077 กันมาดีกว่า เกมนี้ครับปรับ DLSS เป็น Quality เหมือนกัน Preset ครับผมปรับเป็น Ray Tracing Ultra Frame Generation On เล่นบนความละเอียด 1080p Frame Rate ที่ได้ครับจะอยู่ประมาณ 50-60 ประมาณนี้ ต่อไปครับเกมใหม่ล่าสุดของชาว PC ก็คือ Final Fantasy 16 ปรับ DLSS เป็น Quality เหมือนกัน Preset ครับปรับเป็น Ultra Frame Generation On เหมือนกัน เล่นบนความละเอียด 1080p Frame Rate ที่ได้ครับจะอยู่ที่ 60-75 เฟรม จากที่ผมเอาไปทดสอบการเล่นเกมครับก็ต้องบอกเลยว่าเล่นได้ทุกเกมในยุคนี้ไม่มีเกมไหนที่เล่นไม่ได้ครับ ส่วนถ้าเกิดเอาไปทำงานครับ อย่างเช่นพวก Premiere Pro อะไรแบบนี้ ก็ต้องบอกเลยครับว่าตัดต่อสบายลื่นไหล ไม่มีสะดุด ไม่เจอปัญหาอะไรเลยครับสำหรับการตัดต่อ ไฟล์ที่ผมตัดต่อเนี่ยผมตัดต่อด้วยไฟล์แบบ 422 10 บิต เป็นแบบ 4K ผมลองเอาไป render คลิปประมาณ 10 นาทีครับ ใช้เวลา render ประมาณ 5 นาทีนิดๆเท่านั้นเองถือว่า render ได้รวดเร็วมากเลยนะ ในส่วนของ Photoshop AI อะไรแบบนี้ทำงานได้เหลือๆครับสบายๆ โปรแกรมพวกนั้นไม่มีปัญหาเลย ส่วนโปรแกรมต่อไปที่ผมลองเนี่ยผมลอง Blender ซึ่งโปรแกรมนี้เอาไว้ปั้นโมเดล 3D ก็ต้องบอกเลยครับว่าใช้งานได้สบายๆ ลื่นไหลไม่มีสะดุดเลย การ preview ภาพการ preview แสงเงาเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วนะ ผมบอกเลยครับว่าถ้าเกิดใครเอาไปปั้นโมเดล 3D ตัวนี้ใช้ได้สบายสำหรับเรื่องการทำงานครับผมว่ามันก็เหมาะนะทำงานได้เลยครับไม่มีปัญหาอะไรด้วย performance ของเขาด้วยการ์ดจอด้วย CPU อะไรแบบนี้มันสามารถทำงานได้สบายๆอยู่แล้ว ส่วนแรมที่เขาติดตั้งมาให้เนี่ยจะเป็นแรมแบบ LPDDR5X เป็นแบบ8 กิกคูณ 2 ก็คือ 16 กิกนั่นเอง แต่ตัวนี้มาแปลกมากเลยครับ เพราะว่าปกติ TUF ครับเขาจะให้แรมแบบที่สามารถถอดอัปเกรดได้ แต่ตัวนี้ครับเป็นแบบ on board ซึ่งมันแปลกๆนะสำหรับซีรีส์ TUF เนี่ยผมเพิ่งเคยเจอตัวนี้แต่อาจจะมีมานานแล้วล่ะแต่ผมเพิ่งเคยเจอตัวนี้จริงๆที่ไม่สามารถอัปเกรดแรมได้ครับ ในส่วนของ Storage ครับตัวนี้ให้มา1 TB เป็นแบบ PCIe Gen 4 NVMe M.2 SSD ครับ อันนี้สามารถอัปเกรดได้นะ เขาจะมีให้มา 2 ช่องครับ แต่ที่ใส่เนี่ยใส่มาแค่ช่องเดียว สามารถเพิ่มได้อีก 1 ช่อง โอเคครับ เราพูดถึงพวกสเปค พวก performance ไปหมดแล้ว การทดสอบเราพูดไปหมดแล้ว ต่อมาครับเรามาพูดถึงหน้าตาของเขาบ้างดีกว่า ซึ่งจะบอกเลยว่า TUF เนี่ยพัฒนามาไกลมากนะ จากตอนแรกหน้าตามันจะดูแบบเป็นโน้ตบุ๊กราคาแบบไม่สูงมากอะไรแบบนี้แต่ปัจจุบันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับ ดูหน้าตาเขาดิ โคตรหล่อผมบอกเลยว่าเป็นหน้าตาที่ดุดัน เรียบหรูมากๆ TUF คือแบบเปลี่ยนตัวเองมาจากแต่ก่อนเยอะมากเลยครับดูรอบๆเครื่องครับ มันมีความแบบหนักแน่นมีความพรีเมียมมีความหรูผมชอบมากเลยอะ TUF ตัวใหม่ๆคือมันสวยมากทุกคนดูสิเห็นปะดีไซน์ต่างๆมันแบบแข็งแรงดูดีมากครับฝาหลังตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมส่วน body ข้างล่างตรงนี้ครับจะเป็นพวกพลาสติกส่วนของเรื่องความแข็งแรงครับตัวนี้ได้รับมาตรฐาน Military Grade มาตรฐานจากกองทัพสหรัฐอเมริกาครับมาดูกันดีกว่าว่าบิดได้ขนาดไหน นี่ครับ ผมออกแรงเต็มที่นะทุกคนคุณเห็นไหมมันไม่งอทุกคนไม่มีงอไม่มีบิด คือแบบแข็งแรงมากเอาจริงแข็งแบบแข็งสุดๆไปเลยอะเอาเรื่องครับผมบอกเลยความแข็งแรงเนี่ยต้องยอมจริงสำหรับ TUF ด้วยความเป็นซีรีส์ TUF เนี่ยเขาจะเน้นแบบความแข็งแรงนี่แหละคือ สุดยอดวัสดุของดีจริงอันนี้น้ำหนักของเขาครับจะอยู่ที่ 2.2 กิโลกรัมนะก็ปกติครับสำหรับ gaming เนาะ 2.2 กิโลกรัมผมว่าประมาณนี้แหละโอเคแล้วใครที่ต้องการพกพาเอาไปนอกบ้านเนี่ยสามารถใส่เป้แล้วก็แบกได้เลยสบายๆเนาะพูดถึงการพกพาครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแบบเป้ backpack ที่จะเอาไปใส่ตัวดีนะผมแนะนำตัวนี้ทุกคนนี่เลยครับกระเป๋าจากทาง ASUS เหมือนกันนี่ก็คือกระเป๋า ROG Archer ErgoAir Gaming Backpack BP3800 ซึ่งบอกเลยว่ามันดูแบบเหมือนกระเป๋าปีนเขามากๆทุกคนเหมาะกับคนที่ Adventure อาจจะเหมาะกับผมก็ได้นะเพราะว่าตัวผมเนี่ยนอกจากจะเป็นเกมเมอร์แล้วผมยังเป็นช่างภาพด้วยผมชอบไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอบนป่าบนเขาอะไรแบบเนี้ยตัวเนี้ยเหมาะกับผมมากเลยตัวนี้ครับมีความจุถึง 40 ลิตรด้วยกันนะแล้วเป็น backpack แบบ Air 4 นะเราสามารถบีบให้ลมออกนี้ได้เลยให้มันแบบแฟบๆก็ได้หรือจะให้มันโป่งเก็บของได้เยอะขึ้นก็ได้เหมือนกันตรงนี้จะมีกระเป๋าเล็กๆด้วยนะถ้าเกิดว่าใครแบบอยากจะพกพาแบบเล็กๆก็สามารถถอดออกไปได้เลยเนี่ยสมมุติเราเอากล้องไปใช่ไหมเราก็ใส่กล้องในเนี้ยตอนเราแบกขึ้นเขาเราก็อาจจะติดไว้คู่กันอย่างนี้แต่พอเราตั้งแคมป์อะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถอดกระเป๋าใบเล็กตัวนี้ไปอย่างเดียวก็ได้เพื่อใส่กล้องอะไรแบบเนี้ยจะได้ไม่ต้องแบกทั้งกระเป๋าไงและข้างในครับก็ยังมีกระเป๋าใบเล็กแบบนี้อีกออกแนวเป็นแบบกึ่งแข็งกึ่งนิ่มนะตัวนี้เหมาะแก่การใส่พวกเมาส์มากเลยอาจจะใส่คีย์บอร์ดแบบไซส์เล็กๆได้อาจจะได้นะมีคีย์บอร์ดแบบไซส์จิ๋วอะหรือจะเอาไปใส่เลนส์ก็ได้ผมว่าก็เหมาะเหมือนกันถ้าเอาไปใส่เลนส์เนาะเนื้อที่ข้างในก็ค่อนข้างกว้างครับสามารถใส่แล็ปท็อปสูงสุดได้ถึง18นิ้วนะเดี๋ยวลองใส่ดูตัวนี้หน้าจอ16นิ้ว ลองใส่ดูนะปึ๊บโอ้สบายครับเหลือๆเหลือๆเลยใส่ได้ และมีพื้นที่อีกเยอะเลยมีช่องให้ใส่ของเยอะมากเลยนะช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กมันจะมีแยกไว้เป็นโฟมนุ่มๆข้างในตรงนี้จะมีชั้นแยกออกมาอีกครับเป็นชั้นเล็กกว่าตะกี้นะไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะเนี่ยมันมีหลายชั้นมากเลยดูดิโอ้โหเยอะมากเลยแต่ข้างในต้องบอกเลยครับว่านุ่มมากเลยนะมันนุ่มมากเลยอะใส่เข้าไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าจอจะลายเนาะพวก iPad เนี่ยผมว่ายัดเข้าไปได้ ลึกมากเลย ช่องใส่ของครับมีมาให้เยอะมากด้านหลังตรงนี้ก็จะมีนี่เลยช่องเป็นตะข่ายอย่างนี้แล้วก็ด้านข้างอีกอย่างละช่อง โอ้ช่องเยอะมากเลยครับ ดูสายดูอะไรแบบนี้สิ โอ้ดูแข็งแรงมากเลยอ่ะมีสายรัดอก มีสายคาดบ่า สามารถปรับได้หมดทุกอย่างเลย สายรัดเอวก็มีเหมือนกันสำหรับนักเดินทางนะ ตอนขึ้นเขาครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอันเนี้ยมันจะเหนื่อยมาก อันนี้เอาไว้รัดกับเอวให้กระเป๋าเนี่ยมันติดกับหลังเราตลอด มันจะได้ไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา มันจะเหนื่อยสำหรับเรื่องราคาครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างใต้ description ข้างล่างนี้เนาะว่ากระเป๋าตัวนี้มันราคาเท่าไหร่กันแน่ ใครที่เป็นสายเดินทางแบบผมนะก็เหมาะนะ เหมาะใช้ดีเลยล่ะผมว่ามันค่อนข้างจะอเนกประสงค์แล้วก็ใช้งานง่ายเนาะไม่จำเป็นต้องเอาไปใส่โน้ตบุ๊กก็ได้ครับ เอาไปใส่อย่างอื่นก็ได้ แล้วมันก็พอที่จะกันพวกละอองน้ำละอองฝนได้ด้วยนะ มันพอจะแบบว่ากระเซ็นไม่ได้ มันจะมีแบบความเงาเงาลื่นๆหน่อยนึง แต่ไม่ถึงกับว่าเอาไปจุ่มน้ำได้เลยนะ อันนั้นก็หนักไปหน่อยหรือว่าฝนตกแรงๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยๆแบบเป็นเม็ดๆอะไรอย่างเงี้ยมาปุ๊บไม่เข้าครับ ประมาณนี้ครับสำหรับกระเป๋า ROG ตัวนี้สำหรับหน้าจอครับสามารถกางได้ถึง 180 องศาเลย นี่ครับ โอ้โห <laughs> โอ้ มีแอบเกินด้วยนะ อาจจะเป็น 181 องศาครับ ใครที่ต้องการแล็ปท็อปที่แบบกางจอได้กว้างๆอย่างนี้นะ ก็เอาไปใช้ได้ครับ มาในส่วนของหน้าจอกันบ้างดีกว่า หน้าจอตัวนี้ครับ อย่างที่เห็นหน้าจอใหญ่มาก ขอบจอโคตรบางเลยทุกคนดูดิ หน้าจอตัวนี้ครับ มีขนาดถึง 16 นิ้วด้วยกัน 16 นิ้ว เรียกได้ว่าสบายตาเล่นเกมแบบเต็มตาแน่นอน ความละเอียดของหน้าจอครับจะอยู่ที่ 2.5K Refresh Rate ที่ให้มาครับให้มาถึง 165 Hz ความสว่างสูงสุดครับอยู่ที่ 400 nit และตัวนี้ครับมี G-Sync ด้วยนี่ตรงนี้เลยครับเห็นไหม G-Sync เพราะฉะนั้นครับไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องภาพขาด มาดูความเที่ยงตรงของสีของจอตัวนี้กันดีกว่า ผมลองทดสอบด้วย Spider X Pro ครับ จอตัวนี้ครับสามารถทำค่า sRGB ได้ถึง 100% ใครที่จะเอาไปใช้แต่งรูปตัดต่อ YouTube อะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้งานได้สีค่อนข้างเที่ยงตรงนะใน range sRGB ด้านบนตรงนี้ครับจะเป็นกล้องแบบ Full HD ซึ่งตัวนี้มี IR sensor มาด้วย หมายความว่าเราสามารถสแกนหน้าได้ คือแบบเปิดคอมปุ๊บขึ้นมาไม่ต้องใส่รหัสผ่านครับสแกนหน้าเข้าได้เลย ลงมาในส่วนของคีย์บอร์ดกันครับ คีย์บอร์ดตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ Full RGB ครับ ตัว RGB ครับจะเป็น 1 โซนครับ ก็คือถ้าเปลี่ยนไฟเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนพร้อมกันหมดทั้งคีย์บอร์ดเลย คีย์บอร์ดให้มาแบบ full size ครับ มีnumpad ตรงนี้ และปุ่มด้านบน 4 ปุ่มนี้ครับจะเป็น shortcut เอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงปิดไมค์และที่สำคัญเลยก็คือเป็นปุ่ม Armoury Crate สำหรับ Armoury Crate ครับสำคัญมากตัวนี้ ถ้าเกิดว่าใครซื้อไปครับ โปรแกรมตัวนี้สามารถดูพวกการทำงานต่างๆ ของคอมพิวเตอร์เราได้ สามารถปรับได้ว่าจะใช้การ์ดจอตัวไหน ใช้พัดลมเท่าไหร่ในโหมดอะไร Performance Turbo อะไรแบบเนี้ยสามารถเลือกได้ในโปรแกรมนี้เลยครับ ในส่วนของไฟ RGB พวก Aura Effect Aura Sync เนี่ยก็สามารถปรับได้ในนี้ครับ สามารถเลือกได้หมดเลยว่าจะเอาไฟแบบไหน จะเอาไฟแบบ rainbow ไหมหรือ Color Cycle อะไรแบบนี้สามารถเลือกได้หมดเลย และถ้าเกิดว่าใครใช้พวกคีย์บอร์ด เมาส์หรืออุปกรณ์ accessory ต่างๆของ ASUS เนี่ย มันจะสามารถ sync ได้กับโปรแกรมนี้เลยครับ สะดวกไหมถ้าเกิดว่าใครใช้ ASUS ครับ ก็แนะนำให้ซื้อ ASUS ทั้งหมดเนาะ มันจะได้ sync กัน ไฟจะได้สวยๆ อีกปุ่มที่ยุคนี้ต้องมีจริงๆก็คือปุ่มนี้ครับ Copilot ถามว่า Copilot คืออะไร Copilot ก็คือ AI ผู้ช่วยของเรานั่นแหละครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ครับ ก็สามารถไปลองใช้กันได้ เพียงแค่กดตรงนี้ครับปุ๊บ Copilot ก็จะเด้งขึ้นมาให้เราใช้เลย ในส่วนของ touchpad ครับก็ค่อนข้างใหญ่นะ เกือบเต็มฝ่ามือผมเลยใหญ่มาก touchpad ใช้งานได้ดีมาก ประมาณนี้ครับสำหรับบริเวณคีย์บอร์ดและหน้าจอเนาะต่อไปเราไปดูข้างล่างกันบ้างดีกว่าสำหรับด้านล่างตรงนี้ครับก็จะเห็นช่องระบายความร้อน 2 ช่อง นี่มีพัดลมอยู่ 2 ตัวครับ เป่าลมร้อนออกทางด้านหลังทั้งหมดเลย แอบมีกิมมิคเล็กๆ ตรงนี้เป็นยางสีส้มนะสวยดี แล้วก็มีลำโพงสองข้างตรงนี้ ส่วนของด้านหลังตัวเครื่องครับค่อนข้างดูดีนะ ดีไซน์แบบยานรบอะไรประมาณนี้แบบไอพ่นสวยดี อันนี้สวยดี และที่สำคัญคือตัวนี้ครับ ความพิเศษของเขาเลยก็คือ Heat Sink ครับ มันไม่ได้เป็นแค่ 2 ก้อนตามพัดลมอย่างนี้นะ ไม่ใช่แล้ว Heat Sink ครับจะเป็น Heat Sink ยาวทั้งแผงเลย ทั้งหมดเนี่ยครับเป็น Heat Sink แต่ถ้าเกิดว่าใครเอาไปดู YouTube ไม่ได้ใช้งานอะไรครับพัดลมตัวนี้จะไม่หมุนนะเขาจะเรียกโหมดนี้ว่า0 decibel ambient cooling ก็คือไม่มีเสียงสำหรับอุณหภูมิตอนช่วงเล่นเกมเนี่ยมันอยู่ประมาณ 70-80 องศาเท่านั้นครับก็เรียกได้ว่าระบายความร้อนค่อนข้างดี ถ้าเกิดว่าไม่ถึง 90 องศาเนี่ยผมค่อนข้างพอใจแล้วสำหรับเรื่องเสียงครับ ตัวนี้จะมีลำโพงให้ 2 ตัวด้วยกัน รองรับ Dolby Atmos มี Hi-Res Audio ด้วย และที่สำคัญคือตัวนี้มี Two Way AI Noise Cancelling ทำให้เราสามารถ video conference กับฝ่ายตรงข้ามโดยแบบเสียงค่อนข้าง clean ทั้งฝั่งเราและฝั่งเขา ตัว AI เนี่ยจะทำการจัดการพวกเสียง noise เสียงรบกวนต่างๆ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันหน่อยดีกว่าว่าเสียงของเขาเนี่ยโอเคไหม
The dead of the night. Let the darkness take control.
โอเคสำหรับเรื่องเสียงเนี่ยต้องบอกว่าตามสไตล์แล็ปท็อปครับก็คือเสียงกลางกับเสียงแหลมเนี่ยชัดมาก แต่ว่าตัวนี้ครับเสียงเบสเนี่ยค่อนข้างบางแบบบางมาก ต้องบอกว่าอยู่ในมาตรฐานของแล็ปท็อปแล้วกันเนาะสำหรับเสียงประมาณนี้ ต่อไปครับไปดูเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตพอร์ตการใช้งานต่างๆ กันบ้างดีกว่าสำหรับตัวนี้ครับให้ Wi-Fi 6E มาและ Bluetooth 5.3 ให้ Audio Jack แบบ Combo 3.5 มิลลิเมตรมา 1 ช่อง HDMI 2.1 1 ช่อง USB 3.2 Gen 2 Type A ให้มา 2 ช่อง USB 3.2 Gen 2 Type C ให้มา 1 ช่อง ตัวนี้จะรองรับ DP และ PD สามารถเปิด G-Sync ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราเอาไปต่อจอ ต่อมาครับจะเป็นช่อง LAN หรือช่อง RJ45 นั่นเอง สุดท้ายครับจะเป็น USB 4 สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ถึง 40 Gigabit per sec กันเลยทีเดียว ต่อไปครับในส่วนของระบบปฏิบัติการ ตัวนี้ครับให้ Windows 11 Home และให้ Microsoft Office Home and Student 2021 มาด้วย Microsoft 365 Basic ก็ให้มาด้วยเหมือนกัน และสำหรับสายเกมครับ ตัวนี้ให้ Xbox Game Pass มาให้ฟรี 3 เดือน สามารถไปโหลดเกมเล่นเกมใน Xbox Game Pass ได้เลย ประกัน 2 ปี On-Site Service และ 1 ปี Perfect Warranty มาในเรื่องสุดท้ายกันดีกว่าครับสำหรับเรื่องราคานั่นเอง ตัวนี้ครับราคาจะอยู่ที่ 55,990 บาทสำหรับยุคนี้ครับก็ต้องบอกว่าไม่แรงแล้วก็ไม่เบานะ อยู่ในระดับกลางๆโน้ตบุ๊กยุคนี้ผมว่าราคาประมาณนี้ถือว่ากลางแหละ ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับโน้ตบุ๊กแบบ high-end เนาะแบบเครื่องเป็นแสนอะตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางอะก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเครื่องนี้เนาะใครที่ค่อนข้างมีเงินหน่อยมีทุนทรัพย์เยอะหน่อยเนาะก็สามารถซื้อไว้ใช้ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้นอกจากสเปคที่เขาให้มาเนี่ยมันยังมาพร้อมกับดีไซน์หน้าตาไงตอนที่เรายกไปไหนมาไหนเนี่ยมันสามารถบอกตัวตนของเราได้ไงดูความเรียบความดุดันของเขา มันดูดีมากจริงๆครับสำหรับแล็ปท็อปเครื่องนี้ และก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ช่องของเราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ผมบอสและ ASUS TUF Gaming A16 ตัวนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย